สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับ วันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมูลการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับแม้ราคาทองคำนี่น่าใจหายเหมือนกันนะครับ ตั้งปรับฐานนะเพื่อจะเคลียร์อยู่หลายวันทีเดียวนะตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับหลายวันนะ สี่ห้า วันมาละนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ take off นะในระยะสั้นนะครับจากประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับดอลลาร์ต่อออนนะแกว่งประมาณแถวๆนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนที่จะ take off ขึ้นไปสูงนะถึง สองพันยี่สิบ นะครับดอลลาร์ต่อออน ต้องเช็คดูนะครับที่ระดับนี้เนี่ยจะมีเสถียรภาพไหมนะฮะจะมีกองทุนเทขายไหมนะครับหรือว่าจะไปต่อนะครับ ถ้าดูจากเหตุผลแล้วนะน่าจะได้รับแรงสนับสนุนนะครับมาจากการที่ Federal Reserve นะครับประกาศนะที่จะทำ คิว อี เพิ่มนะ คิว อี เพิ่มนะเท่าที่ฟังจากข่าวนะครับ จะทำ คิว อี เพิ่มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่านักลงทุนรายใหญ่นะกองทุนต่างๆนะครับอาจจะได้อานิสงส์จาก คิว อี นะทำให้มาลงทุนทางด้านทองคำนะครับ เราจะเห็นนะครับโอ้โหเส้นกราฟนี่ขึ้นชันเลยนะครับขึ้นไปประมาณสี่สิบเกือบห้าสิบดอลลาร์ต่อออน ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับนะถ้าเราดูเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะที่ผมเล่าให้ฟังหลายท่านที่รอนะครับนะจะให้มันย่อเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ช่วงสั้นๆนะครับเขาเรียกว่ามันเป็น ripple effect ถ้าเราดูกราฟที่มันยึกๆยักๆเนี่ยเขา ripple effect แต่ว่าถ้าเทรนแนวโน้มเนี่ยมันยังไปต่อนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเหตุปัจจัยระยะกลางระยะยาวอย่าดูที่เหตุปัจจัยพื้นฐานเป็นสำคัญวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังไม่ซาวิกฤตสาธารณสุขยังไม่จบนะครับเศรษฐกิจถดถอยยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะต่ำสุดเมื่อไหร่การฟื้นตัวรู้สึกจะไม่ใช่รูปตัว V นะตามการคาดการณ์ตั้งแต่ต้นตอนนี้เข้าไปถึงเดือนเอ่อสิงหาคมนะครับไม่ทราบว่าระบาดระลอกไหนแล้วนะครับโควิด สิบเก้า แต่รู้ว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นดังนั้นนะครับสมมติฐานหลายๆอย่างเนี่ยมันจึงไปในทางที่มันแย่นะฮะแล้วราคาทองคำเนี่ยมันจะตอบสนองนะครับกับสถานการณ์ที่มันแย่กันเองนะครับและตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็สูงขึ้นนะแต่สูงขึ้นไม่มากนะครับแต่สูงขึ้นก็มาจากเรื่องของที่ผมเล่าให้ฟังแล้วธนาคารกลางสหรัฐนะครับ Federal Reserve นะเขาก็ประกาศนะครับว่าเขาจะพยุงนะครับเขามาอุ้มนะพูดง่ายๆคือ Unlimited คิว อี เขาก็เลยส่งผลทั้งตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับแล้วก็ตลาดทองคำนะถ้าเราพิจารณาดูนะจะเห็นว่าดาวโจนส์ก็ขึ้น นะครับ ตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับนะก็ขึ้น นะฮะแล้วก็ตลาด หุ้น NASDAQ นะครับก็ขึ้น แต่ขึ้นในเปอร์เซ็นต์ที่ไม่สูงนะครับนะประมาณ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับราคาทองคำที่เราเห็นนะครับ ขึ้นมาถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ห้าสิบ ดอลลาร์ นะเทียบกับ ประมาณเกือบ สองพัน ใช่ไหมห้าสิบ เทียบกับ สองพัน มันขึ้นมาเยอะเหมือนกันฮะ นะห้าสิบ เทียบกับ สองพัน ก็ขึ้นมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมองว่านักลงทุนนะในระยะกลางและยาวนะครับนะผสมด้วยก็ได้นะครับในการขึ้นของราคาทองคำเพราะทิศทางต่างๆไม่ดีขึ้น ส่วนนักลงทุนที่เก็งกำไรระยะสั้นนะก็ผสมรวมด้วยนะครับนะจาก ทิศทางนะที่มอง พอดูจากเปอร์เซ็นต์ของการขึ้นนะครับของทองคำ ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันขึ้นมากกว่าหุ้นนะฮะ แต่ว่ามันได้ผลมาจากการที่ Federal Reserve นะครับนะจะอัดเงินเข้าไปในระบบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองแบบนี้นะครับนะผมก็บอกว่าในระยะกลางและยาวนะทิศทางทองคำยังไปต่อ นะถ้าใครฟังคลิปเก่าๆผมนะที่ทำมาในช่วง สองสาม วันนี้นะก็พูดถึงว่า นักวิเคราะห์นะครับต่างชาตินะอย่างนายจิมริคาร์ดนะครับอย่างปีเตอร์ชิฟนะครับซึ่งเขาเป็น กูรูนะผู้เชี่ยวชาญนะเกี่ยวกับการศึกษาด้านนี้นะเขาข้อมูลทั้งเชิงประวัติศาสตร์นะ ตลาดกระทิงสองครั้งก่อนนะมาคำนวณ เอาทั้งเรื่องของ เอ่อ ถ้านะทิศทาง จะมีการหนุนเงินกระดาษนะครับด้วยทองคำเนี่ยก็คำนวณว่าราคาทองคำเนี่ย ก่อนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคิดข้อมูลอย่างง่ายๆนะว่าตลาดกระทิงของทองคำรอบที่แล้วนะครับมันขึ้นไปประมาณ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ รอบนี้จากฐานต่ำสุดประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นไปถึงประมาณ แปดพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์นี่คือคิดอย่างคร่าวๆนะก็คือพูดอย่างง่ายที่สุดคือทิศทางอ่ะมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่เราจะเห็นราคามันสูงนะครับราคาทองคำมันขึ้นสูงนะครับนะ เกือบเกือบแตะ สามหมื่น บาทเนี่ยต่อหนึ่งบาททองคำไทยก็ถือว่าสูงเพราะหลายคนก็จะห่วงกังวล ก็คือกลัวติดดอยนะบางคนบอกจะไปติดเอเวอเรสต์นะ แต่เราดูตามพื้นฐานนะข้อเท็จจริงทางเศรษฐกิจ คือราคาทองคำเนี่ยมันจะดีเมื่อเสถียรภาพนะอย่างวิกฤตสาธารณสุขโควิด สิบเก้า วิกฤตเศรษฐกิจ ถดถอยตกต่ำซบเซานะวิกฤตคนว่างงานวิกฤตหนี้สิน นะวิกฤตเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะวิกฤตทางด้านความขัดแย้งทาง ภูมิรัฐศาสตร์โลก ระหว่างมหาอำนาจอย่างเงี้ยเป็นต้น มันโดยสรุปก็คือผมยังมองเห็นทิศทางทองคำเนี่ยจนถึงสิ้นปีหกสามเนี่ย ยังขึ้น นะอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ แต่ว่า ถ้าข้ามไปปีหกสี่ หกห้าถ้าอยู่บนสมมติฐานนะที่ผมพูดถึงว่าโลกของเรา มันมีวงรอบวัฏจักรซึ่งมันไหลไปตาม คลื่นคอนดักทีฟหรือคลื่น K นะครับซึ่งมันมีช่วงของการขยายตัว แล้วสุดท้ายมันหยุดนิ่งนะจากชะลอไปหยุดนิ่งแล้วก็มันจะหดตัวนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของการที่มันหดตัว เกิดของช่วงเศรษฐกิจถดถอยแล้วก็เกิดเศรษฐกิจตกต่ำเพราะฉะนั้นช่วงรอบนี้มันจึงมีผลกับราคาทองคำนะครับที่พุ่งสูงขึ้นทิศทางยังเป็นขาขึ้น แต่แน่นอนครับราคาทองคำมัน หนึ่งบาทไทยมันเกือบ สามหมื่น บาทมันต้นทุนแพง แต่ถ้าใครยังไม่มีผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นอินชัวรันเป็นประกันนะไม่ต้องเยอะนะครับ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่า ห้าบาท สิบ บาทนะ แล้วก็ดูทิศทางต่อไปติดตามข้อมูลข่าวสารในระยะสั้นกลางยาวต่อไปส่วนการ take off เนี่ยผมเคยบอกว่าถ้ามันทะลุนะแนวต้าน สองพัน ถึง สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนนะครับมีโอกาสที่จะไปต่อ take off นะครับจุดจรวดจุดจรวดอะนะ แต่อย่างที่บอกนะครับมันมีเรื่องของ คิว อี ผสมลงมาด้วยเพราะฉะนั้นต้องดูว่าการจุดจรวดอันนี้มันเสถียรหรือเปล่า มันจะ take off ไปเรื่อยๆหรือเปล่าขึ้นไป สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนหรือเปล่า แต่รู้ว่าทิศทางในระยะกลางและยาวนะครับน่าจะยังขึ้น นะยังซื้อเป็น insurance นะครับส่วนใครจะซื้อเก็งกำไรก็ต้องไปรับผิดชอบกันเอง วันนี้พอดีเห็นข่าวเนี่ยนะครับก็เออมันสร้างฐานมาหลายวันแล้วนะตามที่ผมเล่าให้ฟัง สี่ห้า วันแล้วเกือบอาทิตย์ วันนี้ดูเหมือนมันจะ take off นะแต่ take off เป็นเสถียรภาพไหมนะมันจุดชนวนแล้วมันติดติดดับดับหรือว่ามันจุดชนวนแล้วยิงยาว แต่ถ้าดูจากปัจจัยพื้นฐาน นะครับในระยะกลางยาวมันไปต่อแต่จะไปสูงสุดได้เท่าไหร่ตามที่นักวิเคราะห์ต่างชาติพูดไว้หรือเปล่า สี่พัน ดอลลาร์ต่อออน แปดพัน ดอลลาร์ต่อออนหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนหรือสูงกว่านั้น อันนี้ ต้องบอกว่า เราคาดการได้แต่ยังไม่ไปเชื่อมากนะครับเราก็ดูจากระยะสั้นเอาแค่สิ้นปีนี้ก่อน แล้วไปไตรมาสหนึ่ง สอง สาม สี่ของปีหน้านะครับ ค่อยๆตัดสินใจจะเก็บต่อนะครับหรือว่าจะขายออกนะเพื่อเอาไปใช้ในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดที่อาจจะมา เมื่อถึงกลางปี หกห้า หรือสิ้นปี หกห้า นะครับ ใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนนะครับ เราค่อยเชื่อนะฮะสิ่งใดท่านจะต้องตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ กรรมของใครนะก็ต้องรับผลนะครับ ขอให้พิจารณาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ